ดูตัว เครื่องชำระเงินอัตโนมัติของลานจอดรถนะครับ ก็ระบบเราจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือการใช้เรื่องของการอ่านป้ายทะเบียนนะครับ หรือการที่สามารถที่จะใช้เรื่องของตัวบัตรนะครับ บัตรแตะได้นะครับ ก็จะเป็น บัตรก็จะมีลักษณะการใช้บัตรแตะนะครับ ก็สามารถจะแตะที่ตู้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวตู้ตัวนี้นะครับถ้าเราเป็นเรื่องของตัวกล้องนะครับ หรือ
บริษัทออโต้พาร์ท
การแตะบัตร
โซลูชั่นจำกัด
นะครับ ก็คือว่าเราก็จะมีตู้ไม้กั้นนะครับ
ให้เช่าระบบไม้กั้นรถยนต์
ตู้ไม้กั้นมานะครับ
ขายส่งระบบ Access Control
แล้วก็
มอเตอร์ประตูรีโมท
เหมือนกับว่าถ้ารถเนี่ยผ่านเข้ามานะครับ
ประตูบานเลื่อน สินค้าคุณภาพดีคุ้มค่าคุ้มราคามีการรับประกันสินค้าทุกชิ้น
เราก็จะมีการจ่ายตัวสลิป QR ให้นะครับ จ่ายเสร็จนะครับ ไม้กั้นก็จะเปิดให้รถเข้าไปนะครับ
เคยไหมที่ต้องพบเจอปัญหานี้ตลอดเวลา
หลังจากนั้นเนี่ยที่ลูกค้าไปเดินนะครับ
ต้องใช้แรงในการเปิดประตูที่มีน้ำหนักมาก
สามารถที่จะ ชำระเงินผ่านที่ตู้ได้ก่อนที่จะออกจาก
ในวันที่ฝนตกจะต้องยอมเปียกฝนเพื่อลงมาเปิดประตูรั้วในช่วงเวลาเร่งด่วนต้องมาเสียเวลาไขกุญแจประตูรั้วทุกครั้ง
ลานจอดรถนะครับก็มาใช้ เรื่องของการจ่าย QR หรือจ่ายเงินสดก็ได้ เดี๋ยวจะ present เรื่องของ QR ก่อนนะครับ
โดนโจรงัดประตูบ้านเพราะประตูบ้าน
ในส่วนของ QR สมมติว่าลูกค้ามีสลิปนะครับเขาก็มาที่ตู้นะครับแตะที่ตู้นะครับ
สามารถเลื่อนได้ด้วยแรงคนปกติ ลดปัญหาเหล่านี้ด้วยการติดตั้งประตูรั้วรีโมทกับออโต้พาร์ท
นะฮะ ก็ในนี้ก็จะบอกว่าให้อ่านตัวสลิปนะครับ เราก็เอาสลิปนะครับ QR หันเข้าตัวอ่านนะครับ ระบบนะครับก็จะมีการประมวลผลให้นะครับ ว่าตัวยอดเงินเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกการจ่ายเป็นเงินสดหรือ QR ได้ อันนี้กรณีเลือกเป็น QR นะครับ โอเค ระบบนะครับก็จะเป็น QR ผ่านธนาคารนะครับ ธนาคารก็จะส่งตัว QR มานะครับ ลูกค้าก็เปิดตัวแอปธนาคารนะครับ ก็สามารถที่จะเอาแอปธนาคารสแกน QR ตัวนี้นะครับ ก็แสดงยอดเงินนะอันนี้เรายกตัวอย่างให้ก็คือ 1 บาท นะครับ จะเห็นว่าอันนี้เป็นยอดเงิน 1 บาท ลูกค้าก็ทำการจ่ายนะครับ โอเค หลังจากยืนยันการจ่ายนะครับ กดรหัสนะครับ โอเค พอสำเร็จเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีการบอกเลยว่าทำรายการสำเร็จ จะทำการพิมพ์ตัว QR slip นะครับ ออกมาให้นะครับ เป็นสลิปนะครับ เป็นการจ่ายเงินนะครับ แล้วลูกค้าก็สามารถที่เอาสลิปที่เป็น QR เนี่ยนะครับ ไปสแกนที่ทางออกนะครับ ระบบจะมีการตรวจสอบว่า QR เนี้ยมีการจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับ ไม้กั้นก็จะเปิดแล้วลูกค้าก็จะเดินออกไปได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมา present ในตัว
บริษัท Autopass Solutions จำกัด
การจ่ายด้วยเงินสดนะครับ สมมตินะครับว่า
ให้เช่าระบบไม้กั้นรถยนต์
ลูกค้าเข้ามาด้วย
ขายส่งระบบ Access Control
การจ่ายตัวนี้นะครับ
มอเตอร์ประตูรีโมท
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ประตูบานเลื่อน สินค้าคุณภาพดี คุ้มค่าคุ้มราคามีการรับประกันสินค้าทุกชิ้น
ก็คือถ้าเป็นเงินสดเนี่ยอาจจะบอกว่า มีการคิดเงินค่าจอดเนี่ย10 บาทนะครับ
เคยไหมที่ต้องพบเจอปัญหานี้ตลอด
ลูกค้าก็จะแตะหน้าจอนะครับ แล้วก็ทำการอ่าน QR ตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงยอดนะครับก็คือ10 บาทนะครับลูกค้าสามารถจะเลือกเป็นการจ่ายเงินสดนะครับ โอเค ยอดก็จะแสดงยอดมาให้นะครับว่ายอดเงินเนี่ยที่เขาหยอดเนี่ยคือเท่าไหร่แล้วยอดที่ต้องหยอดเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับอันนี้จะบอกยอดเนี่ยคือ10 บาทกรณีถ้าเกิดเขาใส่แบงค์20ก็จะมีเงินทอนด้วยนะครับ โอเคเคสนี้ก็คือใส่เป็นเหรียญ10นะครับตู้นี้ก็จะรับเหรียญ1ชนิดนะครับทอนเหรียญ1ชนิดนะครับต้องเป็นเหรียญชนิดเดียวกันนะครับ ก็หยอดเข้าไปนะครับ นะครับระบบก็จะตรวจสอบให้ว่าถ้ายอดเงินถูกต้องนะครับก็จะพิมพ์สลิปแล้วก็สแตมป์ที่ระบบนะครับ ว่าตัวสลิปนี้เนี่ยมีการจ่ายเงินเรียบร้อยสามารถที่จะไปที่ทางออกสแกนแล้วก็ออกได้เลยนะครับถ้าเราตรวจสอบ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับกรณีถ้าเกิดมีเป็นป้ายทะเบียนก็จะแสดงป้ายทะเบียนต่างๆด้วย นะครับก็เป็นสลิปแล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่ม QR ที่จะตรวจสอบการเช็คยอดเงินได้ด้วยนะครับเป็นแบบ
บริษัทออโต้พาร์ทโซลูชั่นจำกัด
ระบบคลาวด์นะครับ
ให้เช่าระบบไม้กั้นรถยนต์
ก็ประมาณนี้ครับ
ขายส่งระบบแอคเซสคอนโทรล